วัสดีครับ
ร้อนเปรี้ยงเนี่ย ไอ้เหี้ย38แต่เมื่อกี้ออกไปถนนไม่ใช่นะ
ไอ้สัส
รู้สึกว่าไม่ใช่38นะ
โอ้ โหตาแทบไหม้ <laughs> เราขับมาเส้นกิ่งแก้วครับ เราขับมาจากบางนานะ
บางนาเลย
บางนาเลยแล้วก็เลี้ยวเข้ามา
อ่า
ฝั่งที่จะไปบรรจบ
ลาดกระบัง
ลาดกระบังนะครับผมแล้วเราเลี้ยวเข้ามาวูบปุ๊บ
อ่า คือตีง่ายๆออกจากรามสองมาเนี่ยปากซอยรามสอง
ใช่
อืม
ผมว่าแม่งเยอะจนเราต้องสังเกตอะ
อ่า
แม่งเยอะมากอะก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
เตี๋ยวไก่มะระ
เตี๋ยวไก่มะระเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยเราเป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วจริงๆสมมุติว่าถ้ากูเปิดช่องเตี๋ยวไก่มะระได้กูทำไปแล้วนะ <laughs>
<laughs> เปิดร้านไหม ชอบกินเกินไปหาสูตร
เปิดร้านเตี๋ยวไก่มะระแม่งเลยไหมช่วงเตี๋ยวไก่โหยเหี้ยแม่งเหี้ยนะ
เออไอ้เหี้ยหน้ามันดีเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาทิตย์นึงไม่ต้องกินเหี้ยอะไรกันเลยก๋วยเตี๋ยวไก่หาคอนเทนต์มาลงอย่างเงี้ย
โอ้โหเหี้ยเอาเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเรามาจากตรงนู้นครับเพื่อนๆตั้งแต่หัวเลยนะ
อืมอ่า
แล้วพี่โอ๊ตแม่งทักแบบเหี้ยเตี๋ยวไก่แม่งติดกัน3ร้านแล้วนะเราก็เลยคิดกันเล่นๆว่าเฮ้ยลองขับให้สุดทางเลย
อืม
แล้วนับดูแค่ฝั่งเดียวนะมีกี่ร้านเอาฝั่งเดียวก่อนนะจากบางนาไปบรรจบลาดกระบังเนี่ยมีกี่ร้านนะครับเมื่อกี้เรานับได้ผมว่า
ลาดกระบัง
90% แล้วกันเอาเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่านะ
อ่า ครับ
มีทั้งหมดครับ19ร้าน
19 ล้าน
นี่มันของฝากกิ่งแก้วชัดๆ
<laughs> นึกถึงร้านมะพร้าวแปดริ้วอะร้านมะพร้าวน้ำหอมที่มันติดกันเยอะๆอะอย่างนั้นเลยนะเว้ย
เฮ้ยที่แม่งทรงนั้นเลย
เออ
ก็นั่งคิดกันว่ากูจะแดกร้านไหน <laughs> ไอ้เหี้ย กูจะลงกินร้านไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามมาแล้วกูจะลงกินร้านไหนดีเราขอขับไปเลยนับอีกฝั่งหนึ่งดูว่าทั้งหมดจะมีอยู่กี่ร้านเราสตาร์ทที่19แล้วนะตรงนี้มีกี่ร้าน
อืม อ่า ตรงนี้เดาๆเนี่ยมี4ร้านติดกัน
19กับ4เป็น 21 23 23 นะเราสตาร์ทที่23แล้วเดี๋ยวเรานับไปเรื่อยๆจนกว่าจะบรรจบบางนาแล้วพอบรรจบบางนาปุ๊บเราจะกลับรถมาแล้วหาที่จอด
23 23 23 23ร้าน อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะลองกินร้านไหนดี
สุ่ม อ่า
ไป มา อันนี้ใช่ป่ะ
23
อันนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ยอันนี้ข้าวแกงท้ายรถเว้ย
เฮ้ยข้าวแกงท้ายรถว่ะ
เฮ้ยเท่ดีเว้ยเฮ้ย เท่เดี๋ยวหมูตุ๋นไม่ใช่
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ข้าวแกงแกะข้าวแกงแกะ
เฮ้ยฝั่งนี้แม่งเป็นข้าวแกงว่ะเพื่อนๆข้าวแกงว่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจ๊อ้วงไก่ตุ๋นมะระ24 24เมื่อกี้เห็นแล้ว
24แล้ว24แล้วตรงนี้24นะ เมื่อกี้ครับผมกดถ่ายไม่ทันนะครับมี25เข้าไปแล้วนะครับผมอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ26ครับเตี๋ยวไก่มะระ26ครับ
25ล้าน ครับ ตามสั่งไก่มะระ
ตามสั่งไก่มะระครับ26ครับ ใช่ไหมเพิงข้างทางเพิงข้างทาง เตี๋ยวไก่ฮะ
เตี๋ยวไก่มะระครับ
เตี๋ยวไก่มะระเป็นเท่าไหร่ฮะ26
26เชี่ยแม่งเยอะจนจำไม่ได้เลยวะ
ใช่ ขับไปเรื่อยๆครับเส้นกิ่งแก้วตอนนี้ตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมเอ๊ะ 27ครับ27
27นะครับผม
เตี๋ยวไก่มะระป.6ครับ
ป.6 ต้นตำรับนะครับผมหวังว่ามันจะครบ30
ครับ
ล้านนะครับตอนนี้
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงไก่มะระ28 ครับ
ไก่มะระครับ28ครับ
28 ล้านครับ
ตอนนี้เราอัปเดตนะครับ
28 ล้านครับตอนนี้สุดทางแล้ว
ตอนนี้สุดทางแล้วนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราขอกลับรถแล้วหาที่จอด
ได้
สวยๆนะครับเพื่อ มาหาร้านกินกันว่าเราจะปักร้านไหนดีโอเคครับผมเอาละครับพี่อ้น
อืม อ่า
ตั้งเลยนะอันนี้คือโปรแกรม 1 ถึง
28 ล้าน
28นะ
จับหนึ่งรางวัลนี่บันทึก
ขอภาวนาให้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับกูขี้เกียจกลับรถนะครับพี่อ้นกด
ครับผม อ่า
ร้านที่
8
8นะครับเลขมงคลงั้นเรานับตรงนี้ครับมันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
ไหมคำก๋วยเตี๋ยวไก่งั้นเรานับจากไหมคำไปเลยนะ
ไหมคำ อ่าไป
มาครับไปนับไปพร้อมกันครับ
หนึ่งครับโอ้โหร้านนี้น่ากินด้วยนะ
1 โอ้โหเฮียเอ้ยแม่งข้ามไปแล้ว
<laughs> ถ้าได้ร้านหนึ่งก็
ก็นั่นนะเด
สบายเลยดิ
นี่ครับร้าน2ครับโอ้โหแล้วร้านนี้แม่งน่ากินด้วย
เตี๋ยวเหลา ข้าวฟรีด้วยร้านสองผ่านโอ้โห ร้านนี้อย่างใช่เลยเนอะ
โอ้โหร้านนี้ร้านเพิงอะอย่างใช่อ่ะ
อันเนี้ยแบบ ใช่ป่ะ ไก่มะระ
ไก่มะระ
ร้านที่สาม
ร้านที่ 3นะครับไปแล้วร้านที่3ไปแล้ว มาแล้วมาอีกแล้ว
หมด สี่ไก่มะระ
4ร้านที่4มาแล้วครับไก่มะระ
เนี่ย
เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่
ห้า
อันนี้ครับ5นะครับร้านที่5มาแล้ว
ห้าไปแล้ว
6 6 6 6
หกล้าน โหยอันเนี้ยไอ้ที่ป้าย
โอ้โห เนี่ย6
บุฟเฟ่คอ
เนี่ยอันเนี้ยเนอะ
เออ
6เนี่ยโอ้โหจะโม้ว่าเป็น8ก็ไม่ได้ ไอ้เหี้ยมัน6เนี่ย แม่งเอ้ย
แล้วบุฟเฟ่ข้อขาด้วยเอ้ย
นี่ครับร้านที่ 7พอเมื่อกี้เปิดอยู่แต่หมดไปแล้วร้านที่7ร้านต่อไปคือร้านที่เราจะลงกินกันนะ
เจ็ด ครับ
เตี๋ยวไก่มะระนี่ครับผมมาแล้วเราจะจอดกันร้านนี้นะครับ
นี่ไงไก่มะระ
อันนี้เอาละฮะ ร้านนี้คือเหยื่อของเรานะครับ มีผัดกะเพราเตี๋ยวไก่มะระนะครับ
มี อ่า
โอเคร้านนี้นะครับเราจะลงกินกันนะครับผม ฮะไปชิมกันได้ไหมไปเตี๋ยวไก่หมดยังจ๊ะ
ไป
บะหมี่มีป่ะครับหมี่เหลืองครับคุณมีเหลืองไหม
บะหมี่เหลืองพิเศษครับ
แล้วคุณชอบหมี่เหลืองด้วย เฮ้ยผมรอดแล้วร้านนี้ไม่ใส่ใบกัญชา
เดี๋ยวใส่บัญชาก็นอนปิ้นอีกแล้ว
เพราะว่าผมกินปุ๊บ2 วิคือผมขำเลยขำทั้งวัน <laughs> อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับกัญชาดูทรงแล้ว
เฮ้ยร้าน work นี้ work นี้ก็ของกินบาร์เลยนะ
เฮ้ยร้านนี้ work เลยนะ โหถ้ามีนี่นะแม่งคลาสสิกเลยนะ น้ำยาอุทัยอะ
ใช่
แม่งหายากไง
ได้แล้วครับปรุงนู้นเลยครับ
หมูสับเอาไข่ดาวด้วยไหมจ๊ะ
ได้ครับ
หอมกึบเลย ขอชิมน้ำดิ
หอมปะ
เฮ้ยน้ำอร่อยน้ำอร่อย
เดือดปะ
เตี๋ยวไก่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไม่ได้ถ้าเราไม่ใส่มะระนะครับ อันนี้ option เสริมไปฮะ
เอาชั้นเสริมเอาแล้วมะระในหม้อมีไหมไม่มี
รู้เยอะอีกแล้วไปรู้เยอะอีกแล้ว
<laughs> มีไชเท้าไหมครับไชเท้า
ไปแมคโครไป ดูเลยแล้วพริกนี้นะตายเลยเนี่ย
ระวังเด้อเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำแกงอีกนะ
พริกเผ็ดไหมจ๊ะ
ครับ
และช่วงนี้ตูดไม่เป็นมิตรด้วยโอ้โห
เดี๋ยวผมขอลองที่4ช้อนนะชามผมอ่ะ
เฮ้ยบ้าผม2 ช้อนมาแล้ว
ผมขอ4เลยผมอยากสะใจหน่อย
พลาดไม่ได้ครับอันนี้
อ๋อถั่ว
โหแล้วหมอบอกอย่าไปกินเยอะด้วยถั่ว
ปั่น เฮ้ยเราไม่ได้กินทุกวัน
กับพี่โหน่งเขาก็บอกอยู่ เราไม่ได้กินทุกวันนานๆทีเราถึงกินไม่ต้องปรุงเยอะก็ได้เมื่อกี้ชิมน้ำเขาเข้มข้นนะติดน้ำตาลเอาหน่อย
นานๆนานๆเรากินที นะ สักนิดนึงนะ
เอาหน่อยพอขาดไม่ได้ครับตะขาบฮะ
ตะเกียบครับ ขาบานเลยมั้งไอ้เหี้ย
เอานะเอาก่อนนะก๋วยเตี๋ยวไก่นะเวลาคลุกแล้วฟองขึ้นนะใช่นะ
ใช่ มันขึ้นจากถั่วไง
ใช่นี่ไงดูเลยดูเลยดูเลย
เหี้ยน้ำลายไหลไป
ดูเลยดูเลย
ของผมได้ยังครับ โอ้โห กดดันไว้นะ
โอ้โห
เฮ้ยถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราชอบเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยดูดีนะ
ใช่ใช่
เตี๋ยวไก่ร้านนี้ดูดีนะเนี่ย แล้วดูน่องเลย เฮ้ยร้านที่8 Lucky Number ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวผมขอชิมน้ำหน่อย
โคตรดี
เตี๋ยวไก่มะระราคา 4.50 แล้วก็ผัดกะเพรา 4.50 เหมือนกัน
ครับ
ดูเส้นนะ ชิมไปทีละอย่างนะชิมทีละอย่าง
นะได้
เส้นโคตรสะใจอะเส้นโคตร10 ล้ออะ
เหรอ
มันไม่ใช่บะหมี่แบบพรีเมียมอะ
อืมแต่มันเป็นเอาเส้นที่กินกับก๋วยเตี๋ยวบ้านๆแล้วอร่อย
มัน ไม่ใช่เส้นบะหมี่พรีเมียมคือบ้านๆอะ
ใช่ถ้าเคยกินเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอ่ะจะรู้สึกว่าเส้นบะหมี่ที่มันไม่ต้องดีมากอ่ะ
แม่งจะอร่อย
มันจะเข้า
แม่งจะอร่อยเว้ย
ใช่
ลองดูหน่อยครับพร้อมผักปึ๊บ
เอาไม่ใช่พร้อมเพย์นะ
ไม่ใช่ถ้าพร้อมเพย์ก็โอนเลยครับเข้าเลยแอปธนาคารกดเลยโอนแบบพร้อมผัก
ครับเพราะ เออ ครับ <laughs>
เนี่ยต้องทำอย่างเงี้ยนะ
เออ
แต่อย่างต่ำๆนะอันนี้ผมถือว่าน้ำยังใสนะ
น้ำมันใส
น้ำยังใสนะเดี๋ยวค่อยดูของคุณเถอะ
ของผมต้องเน้นถั่วกับพริก อ๋อข้อ
ผมขอวัดที่ข้อหน่อยเว้ย อือหือ
เดี๋ยวมีบะหมี่อีกชามนะครับ เฮ้ย
เฮ้ยน่ากินว่ะ
เฮ้ย เอาดิวางนี้เลย
ข้อ
เปื่อยปะ
เปื่อยและเปื่อยอร่อยด้วยเปื่อยแบบอร่อยเลยเอาลิ้นดุนแล้วแม่งหลุดมาตามข้ออ่ะ
อ่าถ้าตรงไอ้ตรงเขาเรียกอะไรเอ็นมันหลุดอะ
เดี๋ยว หลุดหมดแล้วเมื่อกี้จริงๆอ่ะเหลือแค่กระดูกนิดเดียวนะน่องขอน่องหน่อย ดูเต็มเต็มเฮ้ยร้านนี้ตุ๋นโหดว่ะพี่
เวลานี้ตุ๋นโหดเหมือนกันนะ
อือหือ ชอบตายเลยก๋วยเตี๋ยวไก่นะจ๊ะ
อ่า <laughs> ไก่นะจ๊ะ
ไม่ใช่มะระแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยร้านที่8โหดว่ะพี่
โหดเลยอ่ะเดี๋ยวผมปรุงก่อนดีกว่า
ขอ4 ช้อนได้ไหม
ได้
เฮ้ย มันจะเกินไปนะอันเนี้ย
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยพี่ เฮ้ย อันนี้เอาเล่นไหมเนี่ย
โห ไม่เอาเล่นเอาจริงกินอย่างนี้ เวลากินเตี๋ยวไก่ชอบกินอย่างเงี้ย
บ้า
นัวๆหน่อยนะต้องถั่ว
หือมาครับ
แล้วก็
ขอน้ำปลาหน่อย
ปลา
เอาละเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องแล้ว
รอคนคุกเลย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ในอุดมคติว่าเขาจะโปะอย่างนี้เลยนะเห็นนะเวลาเราเห็นใช่ป่ะโอ้โห
อ๋อ
แต่จะกินต้องระวังหน่อยเพราะมันจะสำลักไง
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเข้สะบัดเลยเนี่ยเข้สะบัดเลยเนี่ย
<laughs> ช้างสะบัดงา
โอ้โห
ดูน้ำดูน้ำ
โอ้โหเออมันข้นๆเลยอะ
แต่กลิ่นมันขึ้นมากเลย มึงลองชิมน้ำซอสเนี่ยหอมมากเลย
เหรอ
เออยิ่งใส่พริกยิ่งหอมเว้ย
บ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณกินไปก่อน
ลองชิมเลย
อือหือ เฮ้ยโหดว่ะ อ่ะคุณลองชิมลองชิมลองชิมกับข้อเลยข้อเลยใส่ข้อมาเลย ใส่นี่อ่ะคำเนี้ย นี่อ่ะใส่ข้อมาเลยเห็นป่ะ
ผมเคี้ยวข้อไปเลยนะแม่งนิ่มจัดอ่ะ
นะข้อแม่งนิ่มสัตว์อ่ะ
เนี่ยกระดูกมันเปื่อยหมดเลย
ถ้าจะคายนิดเดียวเอง
ขอบข้อเปล่าๆเลยไหม
ได้ลองดู เนียนเลยผมบอกเลยเนียนเลย
ดูถ้าดูขอโทษทีหลุดมาเหลือแค่นี้นะ
ใช่แค่นี้เองโอ้โหไฮยีน่าไฮยีน่า
นอกเครื่องแบบแล้วนอกเครื่องแบบแล้วไก่นอกเครื่องแบบ
กินแบบไฮยีน่า โอ้โหอันนี้แม่งลอกคราบเลยเนี่ย
ผมขอรัวอีกคำได้ไหม
ดูฮะ โอ้โห เอาตาย
พี่ถ้าไม่สั่งกะเพรามาเผลอๆเบิ้ลนะเนี่ย
เบิ้ลแล้วเนี่ยเบิ้ลแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณลองชิมกะเพราเขาหน่อยดิ
ได้ฮะผมขอซดน้ำนี่ทีนะครับไอ้นี่มันอร่อยว่ะเตี๋ยวไก่อ่ะ
เฮ้ยเขาทำกะเพราเนื้อน่ากินมาก
เหรอ ยังไม่ต้องใส่น้ำปลานะยังนะยังนะ
อืม กะเพราอร่อยอ่ะ
บ้านๆเถื่อนๆเลยไม่ได้ว้าวมากแต่ดี
เฮ้ยแนะนำพิกัดได้เนี่ยก่อนปั๊มปตทติดปั๊มปตทเลย
เลือกมาทั้งหมด28ร้าน
ครับ
มาจบที่ร้านนี้ถือว่าโชคยังดี
เออแล้วเส้นบะหมี่เนี่ยมันอย่างที่มึงบอกเลยเส้นบะหมี่10 ล้อเลยเรียกบะหมี่ 10 ล้อเนี่ย
ใช่ที่มันมี 10 ล้อมันต้องอย่างนี้ คือของเวลามันอยู่ถูกที่อ่ะจบเลยนะ
อืมราคาแม่งไม่มีผลอะไรมากอะ
กินก่อนได้ไหมผมขอกินก่อน
กินก่อน เอาเกาเหลาเพิ่มมันจะได้สั่งเลย
เกาเหลา
เอาเกาเหลาถ้วยหนึ่งครับ
39 องศากับเตี๋ยวไก่มะระถือว่าร้านที่เราแวะเป็นร้านที่8นี่โอ้โหผมตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาผมว่าไม่ผิดหวังเลยแต่ว่าถ้าสายแบบว่าสายป่าเถื่อนเนี่ยที่ต้องมีข้อมีตีนมีอะไรอาจจะไม่ชอบถ้าเป็นเส้นนี้ที่ก๋วยเตี๋ยวไก่มันเยอะแบบว่าเป็น 10-20 ล้านเนี่ยน่าจะมาจากการเป็นเส้นอุตสาหกรรมแหละ
อืม
นะการขนส่งรถ10 ล้อรถตู้
รถเทรลเลอร์เต็มๆเลย
รถเทรลเลอร์รวมถึงเส้นนี้ที่มันเป็นเส้นตัดตรงมาเนี่ยระหว่างลาดกระบังกับบางนาเนี่ยคือคนต้องใช้เยอะไงมันเป็นอาหารอีกหนึ่งอย่างที่เรากิน
อืม
เบื่อค่อนข้างจะยากอ่ะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
เออใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่แม่งคล้ายๆกะเพราอ่ะ
ที่แบบ ได้หมด
ได้หมดยังไงก็ได้
เนี้ย เอากะเพราแล้วกันไม่มีอะไรเอาเตี๋ยวไก่แล้วกัน
อืม อ่า
เตี๋ยวไก่มะระแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้อิ่มแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกัน
เอ้ยวันนี้ไม่กินแล้วนะ
พอแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเจอกันเดี๋ยวเจอกัน